นะครับให้ครูโจ๊กเขย่าก่อนครับ ครูโจ๊กแอบนึกในใจอยากฟังอยากรำอยากดูเพลงอะไรครับ <laughs> และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอเชิญทุกท่านรับชมการแข่งขันรายการที่2ครับรำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนที่5ครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือครับ
บูชานักรบค่ะ
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอย อยู่ในนภา ทรงกลดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเข้าหน้านวลน้องยงใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามวงพัด ดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจา กังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหทัยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติไทย ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยอยู่ในนภา ทรงกลดสดสี รัศมีทอแสงงามตา แสงงามอารามฉายมา ส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามผ่องพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจา อ่อนหวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราเป็นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราเป็นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย น้องรักรักบูชาพี่ที่มันคงกล้าหาญเป็นนักสู้ เชี่ยวชาญสมศักดิ์ชาตินักรบ น้องรักรักบูชาพี่ ที่มานะที่มานะอดท หนักแสนหนักพี่ผจญเพียงพี่ผจญจน น้องรักรักบูชาพี่ ที่ขยันที่ขยันเก็บการ รักษาหลักฐานทำทุกด้านทำทุกด้านครันครบ น้องรักรักบูชาพี่ ที่รักชาติที่รักชาติถึงชีวิต เลือดเนื้อพี่พลีอุทิศชาติยงอยู่ยงอยู่พิภพ
ก่อนอื่นขออนุญาตกล่าวสวัสดีท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงรายการแข่ง